สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำตาลนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เรื่องของนาฏศิลป์พื้นบ้านสี่ภาค แต่ว่าวันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปที่ภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งเป็นภาคที่มีวัฒนธรรมนะคะ ที่มีหลากหลายชนเผ่า แล้วก็ความเป็นล้านนาผสมเข้าด้วยกัน เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการฟ้อนรำแต่ว่าคุณครูจะไปแบบนี้มันก็ธรรมดาเกินไป ขอเวลาไปแปลงร่างนิดนึงนะคะ ไป ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูน้ำตาลก็ได้แต่งตัวฟ้อนเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการแต่งกายฟ้อนเล็บเนี่ยเป็นแบบไหน
การแต่งกายจะแต่งกายแบบชาวไทยล้านนาสมัยโบราณ เกล้าผมมวยสูงทัดดอกไม้ เสื้อคอกลมแขนยาว และห่มสไบเฉียงทับ สวมเครื่องประดับให้สวยงาม นุ่งผ้าซิ่นมีลายขวาง สวมเล็บสีทองทั้งแปดนิ้ว
จุดเด่นนะคะของฟ้อนเล็บของเรานะคะ เราก็จะสวมเล็บนะคะที่นิ้วทั้งหมด แปด นิ้วเราจะไม่สวมที่นิ้วโป้งนะคะ หรือว่านิ้วหัวแม่มือของเรานั่นเอง เพราะว่าพอเราสวมปุ๊บนะคะ มันก็จะทำให้เล็บของเราเนี่ยเกี่ยวกันได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของฟ้อนเล็บนะคะ แต่ถ้าเป็นการฟ้อนตอนกลางคืนนะคะ เราจะเปลี่ยนจากเล็บเนี่ยเป็นการถือเทียนนะคะ เพื่อแสงที่สวยงามในการฟ้อนรำนั่นเองค่ะ
ฟ้อนเล็บ หรือเรียกกันว่าฟ้อนครัวทาน ฟ้อนเมืองบ้าง ฟ้อนเล็บบ้าง ซึ่งทั้งสามชื่อนี้เป็นฟ้อนชนิดเดียวกัน แต่เรียกตามสถานการณ์ของการฟ้อน เช่น การฟ้อนครัวทาน เป็นการฟ้อนที่นำหน้าขบวนแห่ของชาวบ้าน มักจะพบเห็นในงานปอยหลวงเป็นต้น ท่าฟ้อนเล็บของแต่ละคณะ แต่ละหัววัด ก็มีความแตกต่างกันไป มีความอ่อนช้อยงดงาม ตามหมู่บ้านนั้นๆ แต่เดิมฟ้อนเล็บไม่ได้มีแบบแผนตายตัวแน่นอน ต่อมาในสมัยพระราชายาเจ้าดารารัศมี ได้มีการปรับปรุงและประดิษฐ์ท่าฟ้อนให้ดูอ่อนช้อยงดงามยิ่งขึ้น